ข้าวแกงอ่ะ มันเป็นอาหารคู่คนไทยอยู่แล้วป่ะ และที่สำคัญ แม่ง เริ่มต้นแค่39 บาทเอง
ว้าวุ่นเลย ถือเป็นร้านข้าวแกงที่อร่อยร้านหนึ่งเลยนะ ถ้าผมเอ่ยชื่อนี้ไปผมว่าหลายๆคนคงรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะตี๋น้อยจ้าจ้า อันนี้เป็นสาขาแรกของตี๋น้อยครับที่เขามาเปิดเป็นข้าวแกงครับผมข้าวแกงตี๋น้อยปันสุขครับอยู่ตรงเลียบด่วนรามอินทราเป็นสาขาแรกแต่ราคาเริ่มต้นถูกมากครับแค่39 บาทเองนะราคาราดข้าว1อย่าง39 บาท2อย่าง45 3อย่าง50 4อย่าง55สั่งกลับบ้านบวก5 บาทไข่ดาว10ข้าวสวย10มีอยู่ประมาณ10กว่าอย่างฮะนี้ที่เราเห็นนะครับก็จะมีกะเพราเนื้อสับครับเนื้อเค็มทอดนะเป็นซุปเปอร์เนื้อตุ๋นพะแนงเนื้อลาบหมูทอดหมูกระเทียม
กะเพราหมูกรอบโหเยอะแกงเผ็ดหมูผัดผักรวมหมูสามชั้นเห็ดหอม
แกงเขียวหวานหมูโอ้โห น่ากินประมาณ 15-16 อย่างนะครับจัดเลยดีกว่าราดข้าวจัดให้ผมหน่อยฮะกะเพราเนื้อสับเนื้อเค็ม1จานครับไข่ดาวนี่แยกใช่ไหมครับเดี๋ยวคิดรวมทีเดียวเนาะอันนี้เป็นกะเพราเนื้อสับกับเนื้อเค็มเฮ้ยรับหน่อยดิ ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์เนาะอันนี้เท่าไหร่ อ่ะ6ใบนะ6ใบนะ เยอะแล้วก็อีกจานหนึ่งเอาเป็นพะแนงเนื้อกับเป็นหมูทอดแล้วกันครับที่กับข้าวมา15อย่างโอเคครับซุปเปอร์เนื้อตุ๋น1ถ้วยครับ อีกจานหนึ่งเอาเป็นแกงเขียวหวานหมูกับเนื้อเค็มทอดครับ หูแล้วเขาให้เยอะนะ เนี่ย292 บาท โคตรถูกนะ แกงเขียวหวานหมู รสชาติดีนะ แต่เขาทำมาออกมารสชาติค่อนข้างดีเลยครับพอกินกับ แกงที่เป็นเผ็ดๆสักอย่างเนี่ยอร่อยมากถือว่าผมชอบนะครับแต่ที่สำคัญนี่39 บาทติดแอร์แล้วคนก็มาเรื่อยๆนะ พอผมมากินความรู้สึกแรกเขาทำออกมาได้ดีนะครับรสชาติข้าวแกงเองนะครับวัตถุดิบบรรยากาศสะอาดดีครับมีห้องน้ำอะไรทำอย่างดี กับข้าวอย่างหนึ่งถ้วยหนึ่งเปล่าๆเนี่ย39 บาทเอง แต่ต้มซุปเปอร์เนื้อเขารสชาติใช้ได้อยู่ มันก็ทำไม่ยากหรอก มันก็แล้วแต่คนกินแต่ผมเป็นคนชอบกินแบบนี้45 บาทเพิ่มข้าวอีกสัก10 บาท55 บาทอิ่มนะบางคนอิ่มเลย แต่กูต้องซื้อข้าวเพิ่มสินะ ข้าวราดเขาจานหนึ่งเนี่ยครับสามารถกับที่เขาใส่ให้เนี่ยสามารถกินข้าวได้2 จานเลยนะ ใช่ ตอนแรกคิดภาพเลยบอกว่าเฮ้ยตี๋น้อยเปิดข้าวแกงตอนแรกก็แอบดีใจนะเฮ้ยบุฟเฟ่ต์เหรอวะแต่เขาเปิดแบบเป็นจานไม่ได้บุฟเฟ่ต์ก็ดีแล้วครับผมก็อยากให้เขาอยู่กับเราเป็นนานๆเหมือนกันผมกลัวว่าถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์มันจะไปไว อันนี้ผมฝากเผื่อคนอื่นแล้วกันตอนนี้น้ำดื่มมันมีเรื่องคิดตังค์อยู่แต่บางคนเนี่ยผมขอให้พวกอาชีพพี่ขับเดลิเวอรี่พี่แท็กซี่พี่มอเตอร์ไซค์แต่บางคนเนี่ยเขาอยากจะหาข้าวแกงถูกๆกินแค่มื้อนึงมื้อนึงอ่ะเขาจะได้แวะเข้ามากินแล้วแบบถ้ามีน้ำเปล่าให้เขาดื่มฟรีกดง่ายๆเป็นน้ำแบบน้ำเปล่าปกติอ่ะมีน้ำเปล่าดื่มฟรีสักนิดนึงให้กับคนที่ มี budget ที่เขาทำงานแบบ หาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ย อร่อยว่ะเนื้อเค็มแบบมันเข้ากับแกงอ่ะ เรามาลองพะแนงดูมาครับตะกี้เขียวหวานรสชาติดีเลยครับ อันนี้สิ่งที่ผมชมอย่างหนึ่งแล้วกันส่วนมากรสที่เขาปรุงเป็นพวกแกงเผ็ดพะแนงหรือเขียวหวานนะเขาทำรสชาติค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ เจมกินอะไรอ่ะ มานั่งกินด้วยกันเลยอันนี้เห็ด
เห็ดหอมผัดซีอิ๊ว
เฮ้ยขอลองสักทีนะอันนี้เป็นเห็ดหอม อันนี้อร่อยด้วยดิ
นะ
อร่อยด้วยดิ ว้าวุ่นเลย ฟินอร่อยอร่อย ใครไปสั่งนี่ให้กูป่ะข้าวเปล่า
เอาลืมว่ะ
3 ถ้วย3 ถ้วย
เฮ้ย
เนี่ยประหยัดป่ะ
หมายถึงว่า
เขาใช้ข้าวแบบไม่ใช่ข้าวธรรมดานี่แบบ
ระดับ โอเคอ่ะไม่ใช่เกรดแย่เกรดแบบกินได้ลื่นคอ
เนี่ยดูดิ เนี่ยมันจะไม่ประหยัดยังไงอะ เนี่ยคุณจะไม่ประหยัดยังไงเนี่ยผมถามหน่อย อย่างนี้คุณก็ประหยัดแล้วเนี่ย พริกของผมนะจริงๆแล้วข้าวราด2 อย่างเอาข้าวเปล่ามาจานหนึ่งกินได้ ดูเดี๋ยวเหมือนเริ่มใหม่อีกจาน เรื่องรสชาติผมให้ 8.5 ถึง 9 คะแนนเลย ถือเป็นร้านข้าวแกงที่อร่อยร้านหนึ่งเลยนะความคุ้มค่ากับราคาผมให้9 คะแนนเลยนะ ผมเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่โตมากับร้านข้าวแกงนะครับแม่ผมก็ขายข้าวแกงนะครับพอผมได้กลับมากินข้าวแกงเนี้ยผมทำให้ผมแบบ
รู้เลยว่าร้านนี้ดีกว่าร้านแม่
ใช่ใช่ใช่เฮ้เฮ้
เอ้ยร้านแม่พี่พีทอร่อยนะเมื่อก่อนบอกให้ ถ้าคนมหาชัยจะรู้จักร้านแม่พี่พีทนี่สุดยอดจริง
ผมชอบว่ะ แต่ผมก็มีความเชื่ออยู่ดีครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะมีกับข้าวเพิ่มแน่นอนเพราะเนี่ยตอนที่เรามาถ่ายเนี่ยมันยังเป็นแบบเพิ่งเปิดใหม่อยู่เลยแต่ว่าแค่นี้นะครับก็ดีมากๆแล้วนะ เก่งว่ะอันนี้ดีนะ
อร่อยเลยอันนี้ชอบ เหมือนพวกต้มเนื้อตามร้านขายพวกข้าวหมกไก่
มีความเปรี้ยวๆหวานๆแบบสามรสสามรสเผ็ดนิดๆส่วนตัวนะชอบแกงเขียวหวานเนื้อเค็ม
พลาดเลยไม่สั่งพะแนงเนื้อ
พะแนงเนื้ออร่อยฮะ
อร่อย
แต่ข้าวแกงมันจะเป็นอะไรที่ไวแต่เชื่อเลยว่าอย่างนี้นะตอบโจทย์คนแน่ยังไงคนก็เข้ามาข้าวแกงของคนไทยเป็นอะไรที่คู่กันเหนือป่ะ
ใช่
ชอบแบบถูกจริต
6 จานแล้วว่ะ
เอาก็พอดีมื้อที่เคยบอกมึงไง มื้อปกติก็คือ
อันนี้คือมื้อปกติ
5-6 จาน 4-5-6 จานก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยกินอย่างเงี้ยมันคือความสุขจริงนะ ผมบอกแล้วหลายคนเดี๋ยวนี้พอเจอผมเนี่ยผมอยากจะกินยังไงก็ได้ให้มีความสุขที่สุดแบบไม่อยากจะยัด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 แล้วก็แบบไปนั่งอิ่มแล้วก็ โอ๊ยทรมานอะไรเงี้ยทำแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันจะอยู่ไปได้นานมันจะอยู่ไปได้นาน ไม่งั้นน่ะ ผมกลัวว่ามันจะไปก่อนวัยอันควร นี่ของบอสเหรอ
กะเพราหมูกรอบเนื้อเค็มทอด
นี่กะเพราหมูกรอบนี่
ทำไมกูไม่เห็น
เอาใส่ให้หมดก่อน แต่ส่วนมากเนี่ยสังเกตที่เรามองจากโต๊ะอื่นเขาก็คล้ายเรานะเผ็ดอย่างทอดอย่าง
ทอดอย่าง
เนื้อเค็มทอดครับ นี่ครับผมเนื้อตุ๋นที่ได้ใหญ่ฮะ เอาจริงนะ
ปกติครับ ปกติครับ
ไปครับ 18กล้อง เนี่ยกินอย่างเงี้ยมันคือความสุขจริงนะ ใครอยากจะมานะครับผมข้าวแกงตี๋น้อยปันสุขนะแวะมาได้เลยครับตรงเลียบด่วนรามอินทราอันนี้ตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่นะปัจจุบันเนี่ยเขามีแค่สาขาแรกสาขาเดียวแต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเปิดอีกกี่สาขาผมยังไม่รู้นะครับข้าวแกงตี๋น้อยปันสุขเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่7 โมงปิด6 โมงเย็นแต่หยุดทุกวันอาทิตย์เยี่ยมเลยนะครับเริ่มต้นแค่39 บาทนะครับผม ข้าวแกงตี๋น้อยปันสุข สถานที่สะอาดข้าวแกงรสชาติค่อนข้างดีใครเคยกินแล้วคิดเห็นยังไงก็บอกผมมาคอมเมนต์บอกได้หรือใครมีร้านไหนอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับฝากติดตามผมในทุกๆช่องทางด้วยแล้วที่สำคัญครับให้เบฟิต้าเป็นตัวช่วยดูแลสุขภาพของคุณนะครับรับรองว่ากินเยอะกินได้กินให้มีความสุขครับ เบฟิต้าจะดูแลคุณเอง